เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวบอลไทย by มาโน่ โพกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ ความรู้สึกแฟนบอล ASEAN หลังเวียดนามเข้าชิงกับทีมชาติไทยในครั้งนี้ เรามาดูความรู้สึกของแฟนบอลกันดีกว่านะฮะที่ได้รู้ข่าวมาว่าเวียดนามจะต้องชิงชนะเลิศเป็นนัดที่ 2 กับทีมชาติไทยในครั้งนี้ เรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์ที่ 1 กันก่อนก็แล้วกันติมอร์เลสเต้เล่นดีกว่าเวียดนามอีกนะ คอมเมนต์ต่อมาขอแสดงความยินดีกับทางเวียดนามวันนี้คุณเล่นฟุตบอลไม่ได้มาแบบนอนนะ คอมเมนต์ต่อมาดีที่เป็นเวียดนามฉันเห็นศักยภาพที่ดีและความแข็งแกร่งของทีมชาติคุณแล้วติมอร์ก็พัฒนาขึ้นมามากด้วยทักษะและก็กลยุทธ์ของพวกเขาอย่าโทษตนเองเลยคุณได้พยายามอย่างดีที่สุดแล้วทำได้ดีทั้งสองทีมด้วยความเคารพในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามเจอกับทางไทยแลนด์อีกครั้งบรเนีย คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามจะเอาชนะไทยในรอบชิงชนะเลิศ 2-0 อย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามที่น่าทึ่งคุณคู่ควรกับทางแชมป์ปี 2022 ในครั้งนี้นะ คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามจะชนะไทยเป็นครั้งที่ 2 ในรายการนี้พร้อมกับคว้าแชมป์ให้จงได้ คอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยเวียดนามวันนี้เล่นได้ดีเป็นอย่างมาก คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์จะเป็นแชมป์ AFF U3 ปี 2022 ในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามมีจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากเลยนะผมเคารพจริงๆเลย คอมเมนต์ต่อมา เคารพติมอร์เลสเต้พวกคุณเล่นได้ดีและก็โชคไม่ดีในวันนี้ภูมิใจในตัวผู้เล่นทุกคนของเวียดนามของเราเป็นอย่างมากพวกเขาคู่ควรกับชัยชนะในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาติมอร์เลสเต้ไม่ได้เจอไทยเวียดนามไม่สามารถเอาชนะติมอร์เลสเต้ได้ในช่วง 120 นาทีเราโชคดีที่ได้จุดโทษสำหรับประเทศไทยนั้นแค่ขอแค่นอนเดินยังชนะง่ายเกินไปไหม คอมเมนต์ต่อมาติมอร์เล่นได้ดีมากเลยนะมีสปิริตที่เราเคารพ คอมเมนต์ต่อมาอย่ายอมแพ้ติมอร์เลสเต้ให้ทีมแข็งแกร่งใน ASEAN นับถือนับถือ คอมเมนต์ต่อมาในที่สุดแล้วเราก็ได้เห็นไทยแลนด์เจอกับทางเวียดนามกันอีกครั้งและก็อีกครั้ง คอมเมนต์ต่อมาไทยกับเวียดนามในครึ่งแรก 0-1 ติมอร์พบเวียดนามใน 90 นาทีและติมอร์ไม่ได้เจอไทย และคอมเมนต์สุดท้ายก็ได้บอกว่าเวียดนามพบกับทางไทยแลนด์รอบชิงชนะเลิศใครจะเป็นแชมป์ในครั้งนี้ ผมเป็นว่างานนี้แฟนบอลคอมเมนต์นะฮะกันเพียบเลยหลังจากที่รู้ว่าทีมเวียดนามน้อนเวียดนามจะกลับมาเจอกับทางทีมชาติไทยกันอีกครั้งงานนี้เดี๋ยวได้รู้กันว่าใครจะมูหรือใครจะจ่าก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์น้องๆเขากันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ มาโน่เปิดใจผลจับสลากแบ่งสายทีมชาติไทย หลังผลจับสลากแบ่งสายการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 ออกมาเป็นที่เรียบร้อย ปรากฏว่าทีมชาติไทยชุดใหญ่อยู่กลุ่ม C ร่วมสายกับทางอุซเบกิสถาน มัลดีฟ และก็ศรีลังกา ซึ่งล่าสุดทางมาโน่ โพกิ้งกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่ ได้โพสต์เปิดใจหลังผลการจับสลากแบ่งสายเอเชียนคัพ 2023 รอบคัดเลือกออกมาเป็นที่เรียบร้อย ด้วยข้อความที่ว่า จีน 2023 เอเชียนคัพ เรานั้นกำลังจะไปเล่นในอุซเบกิสถาน และเราจะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อจะมีคุณสมบัติสำหรับทางจีนอย่างแน่นอนในครั้งนี้ สู้ๆกันนะกับแฟนๆของเราที่อยู่เบื้องหลังของเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นด้วยคุณภาพและก็จิตวิญญาณของทีม เรามั่นใจมาว่าเรานั้นสามารถทำได้ในครั้งนี้ โดยการเปิดโปรแกรมการแข่งขันเอเชียนคัพ 2023 เราคัดเลือกทีมชาติไทยชุดใหญ่ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โดยงานนี้ก็จะมีวันที่ 8 มิถุนายน ทีมชาติไทยเจอกับทางมัลดีฟ วันที่ 11 มิถุนายน ทีมชาติไทยพบกับทางศรีลังกา และวันที่ 14 มิถุนายน ทีมชาติไทยพบกับทางอุซเบกิสถาน โดยการแข่งขันเอเชียนคัพ 2023 รอบคัดเลือกจะนำเอาทีมแชมป์ทั้ง 6 กลุ่ม พร้อมกับทีมอันดับ 2 ดีสุดจำนวน 5 ทีม รวมเป็น 11 ทีม ผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายเอเชียนคัพ 2023 ที่ประเทศจีน ระหว่างวันที่ 16 มิถุนายน ถึง 16 กรกฎาคมในครั้งนี้ ใครแฟนพวกเขาอย่าลืมร่วมเชียร์และก็ไปให้กำลังใจพวกเขากันได้นะครับ สู้ๆนะฮะ ไทยแลนด์ของเรา เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ลูกชายเนวินไขปริศนาทำไมต้องเป็นมาซาดะอิชิอิ โดยชัยชนกชิดชอบของคนโตของทางเนวินชิดชอบนะฮะ เปิดใจในรายการเคลียร์ริมเส้นของไทยรัฐกับการดึงมาซาดะอิชิอิเข้ามากุมบังเฉียนจอจะเป็นแชมป์ไทยลีกปี 2021 ว่ามันจะมีคุณสมบัติอย่างอื่น คือทัศนคติของนักเตะที่มีให้กับทางโค้ชคนปัจจุบัน ตอนนั้นมันมีการขัดแย้งกันอยู่ บางทีสโมสรก็ต้องการการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ แต่คุณพ่อมองคนเก่งแล้วก็อ่านเกมขาด เขามองบรรยากาศแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าทีมต้องการความเปลี่ยนแปลง คุณพ่อเป็นคนที่มีอิทธิพลในสโมสร คุณพ่อเคารพการทำงานทั้งนักกีฬา โค้ชบอลบอย ถ้าบุคลากรทำหน้าที่ได้ดี เขาจะไม่เข้าไปยุ่ง ถ้าทำไม่ได้ถึงจะยื่นมือเข้าไป ครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง หวังผลเป็น top five เอเชีย ที่ผ่านมาในไม่ช้าก็ไม่จริงจัง คุณพ่อทำอะไรไปแล้วก็ไม่ได้หวังผลนะครับ มันมีหลายเรื่องหลายองค์กรที่แฟนๆหรือคนนอกไม่เข้าใจ แต่อยากจะบอกว่าทุกการเปลี่ยนแปลงที่เราทำ เราเนี่ยไม่ได้ต้องการบรรลุเป้าหมาย คุณสมบัติกับคุณภาพของโค้ชมันสำคัญอยู่แล้ว เรานั้นไม่ได้ดูมาว่าสถิติของเขาเป็นเช่นไร นะผมเป็นว่างานนี้ก็เป็นทางลูกชายนะฮะที่ตัดสินใจดึงอิชิอิคนนี้เข้ามาและผลตอบแทนก็รู้สึกว้าวเลยนะฮะเพราะว่าทางบุรีรัมย์นั้นจ่อจะคว้าแชมป์เต็มที่แล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับรวบประธานสโมสรดังพัวพันพนันออนไลน์นะ โดยงานนี้เป็นข่าวฮือฮากันเลยทีเดียวนะฮะเมื่อทางตำรวจทาง PCT รวบประธานสโมสรฟุตบอลคนดังเชื่อมโยงเครือข่ายพนันออนไลน์รายใหญ่ในครั้งนี้ โดยการที่ตำรวจนะผมมีการสั่งให้ปราบปรามการพนันออนไลน์และก็อาชญากรทางเทคโนโลยีที่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนโดยเร็วคดีนี้ได้สั่งการให้ พลตำรวจตรีไตรรงค์ผิวพันธ์รองผบชน. หัวหน้าชุดปฏิบัติการ 4 PCT ทำการสืบสวนกลุ่มคนร้ายลักลอบเปิดเว็บพนันชื่อมาว่าจิมินี่ 88 โดยมีจุดการตลาดอยู่ที่ตำบลเขารูปช้างอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาจนกระทั่งได้มีการปฏิบัติการค้น พร้อมกัน 8 เป้าหมายจนสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งสิ้น 46 รายเงินหมุนเวียนกว่าพันล้านบาทไปเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยจากการสอบสวนสืบสวนขยายผลปรากฏว่าพยานหลักฐานยืนยันมาว่าผู้จัดให้มีการเล่นพนันออนไลน์ดังกล่าวคือนายชนภัทรซึ่งเป็นประธานสโมสรฟุตบอลดังแห่งหนึ่งนะฮะกับพวกโดยร่วมกันเป็นผู้สั่งการและก็ว่าจ้างให้กลุ่มผู้ต้องหาทั้ง 46 รายเนี่ยกระทำความผิดหากแต่ในการจับกุมก่อนหน้านี้นายชนภัทรกับพวกไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุและยังไม่ได้ถูกจับกุมตัวแต่อย่างใด ซึ่งงานนี้นะผมทางตำรวจนั้นได้สั่งการต่อไปอีกให้รวบรวมพยานหลักฐานขออนุญาตหมายจับจากศาลจังหวัดสงขลาและเข้าจับกุมตัวนายชนภัทรระหว่างที่กำลังกบดานอยู่ในพื้นที่กทมและจะนำตัวมาสอบสวนขยายผลที่ต่อที่ศูนย์ PCT โดยในวันรุ่งขึ้นจะส่งตัวให้พนักงานสอบสวนสภ.เมืองจังหวัดสงขลาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ด้านพลตำรวจตรีไตรรงค์ได้กล่าวว่าแหล่งข่าวในพื้นที่ยังระบุอีกว่านายชนภัทรเป็นนักธุรกิจที่สร้างตัวได้อย่างรวดเร็วโดยมีกิจการต่างๆตลอดจนสโมสรฟุตบอลระดับภูมิภาคเป็นของตนเองซึ่งผอ. PCT ได้กล่าวว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้กำชับให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเร่งปราบปรามอาชญากรรมที่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนโดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิด -19 ซึ่งความผิดเกี่ยวกับการพนันออนไลน์นั้นถือเป็นความผิดมูลฐานตามกฎหมายทางฟอกเงินหลังจากนี้จะได้แจ้งปปง.ให้ตรวจสอบและยึดทรัพย์สินของผู้ต้องหาและผู้ที่เกี่ยวข้องและดำเนินคดีฟอกเงินฐานต่อไปหากพบเบาะแสหรือเกรงจะตกเป็นเหยื่อให้แจ้งไปที่สายด่วนบชสอช 1441 ตลอด 24 ชั่วโมงหรือสายตรง PCT 0818663000 และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2565 โดยใช้บอลครั่งฟุตบอลไทยครับ